789ถูก2ใบแล้ว
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
มันออก 789ใช่ไหมนี่
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 2ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
789
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
สวยเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
มันไหล1กับ 8 อยู่นะแม่ตอนเนี้ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่2
มันไหล1กับ8อยู่นะ เชื่อเถอะไม่1ก็8ออก ใครรู้ไว้เงียบๆไว้นะแม่ ตอนนี้ถูก ให้คนอื่นเขาได้ลุ้นด้วย
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
6 6 4
6 6 4
วันนี้หวยเบิ้ลหามหมดเลยนะทุกคน
4 ไฟครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก6 6 4รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะ
สังเกตไหมเลขมาแต่ หามมาแต่เบิ้ลหน้าวันนี้รัฐบาลจะเบิ้ลไหม
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
ถูก 2ใบแล้ว 789 8,000
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2และหลักที่5ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยคือ นางสาวรัชนีวัตถุผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายเงินฝากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและหลักสิบคือร้อยโทวโรดมสุจริตกุลผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติค่ะ
782 ล่าง ไม่มั่นใจล่างเลยครับ 782 ตัวไหนจะออก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว
ใครรู้เงียบไว้ ผมอยากรู้ 782จะมาสักตัวไหม ยิ้มแบบนี้ล็อกหรือเปล่า อย่ายิ้มสิ
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1กุมภาพันธ์2566เลขที่ออก
โอ้ย
2
สายด่วน
9
สายด่วน
2ไฟครั้ง
92
ตัวงวดวันที่1
92สายด่วนแตกแล้ว
92
92
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
นี่ครับ
ไปจะทำการออกรางวัลที่1มีเงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ100,000 บาท
92 มาจริงๆด้วยว่าอู้ สายด่วนเข้าอีกแล้ว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
สายด่วน92ลุ้นบนแม่ เข้าแล้ว คนดู 3,700 วันนี้สายด่วนเข้าอีกแล้ว 92
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
นี่ครับคนดู 3,700 คนดูสายด่วนให้ 29 25 แล้วก็ 97
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6 ลูกแล้ว ประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
อย่าบอกว่าไม่เห็นนะ แล้วผมลงให้ด้วยหน้า Facebook
และเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออก
สาย ด่วน 29 25 แล้วก็
ลูกบอลหมายเลข
97 ผมบอกแล้วงวดนี้ 2 อันตราย
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังคงเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบการจำหน่ายสลากของตัวแทนจำหน่ายและผู้ซื้อจองล่วงหน้านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำสลากไปจำหน่ายต่อให้กับแพลตฟอร์มเอกชนต่างๆหรือผู้จำหน่ายด้วยตนเอง
เดี๋ยวรอลุ้นบน เลขในชุดยังไม่ออกครับ เฮ้ย หรือว่างวดนี้บนจอก 28
ซึ่งจะมีการตรวจสอบสลากที่ถูกรางวัล
หรือว่าบนจอก 28
จากการที่นำสลากนั้นมาขึ้นเงินรางวัล หากพบว่าเป็นสลากของตัวแทนจำหน่ายหรือผู้ซื้อจองรายใดจะใช้มาตรการเด็ดขาดในการดำเนินการให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายสลากรวมถึงการเบิกสลากที่ที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะรวมถึงการจำหน่ายสลากของสมาคมองค์กรให้เป็นไปตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์อย่างเคร่งครัดค่ะ
บอกว่าแล้ว 29ไม่ออกนานแล้ว
และเพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพ.ศ. 2517 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ
ลุ้นลุ้นลุ้น ผมโพสต์ให้ด้วย
ขอเรียกร้องให้ผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกท่านไม่จำหน่ายสลากแก่บุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ
ผมว่าแล้วสายด่วน นี่ไงสายด่วนการบินไทย
ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้นำตรงจาก
นี่ไง ไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
29 ผมบอกแล้วผมชอบ29สายด่วนผมชอบ29 กับ97 25 ผมไม่เน้น
ศักดิ์เทพสุทิน จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ล่างออก 92 ครับ ว่าแล้วงวดนี้2มันอันตราย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
มีแต่คนบอกให้ 2ดับล่าง
ได้หมายเลข3ค่ะ
บอกแล้วกองสลากไม่มีเลขดับ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน เป็นผู้แทนภาคประชาชน นายบุญช่วยศรีธรรมศักดิ์อดีตผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีการศึกษา
เดี๋ยวโพสต์ก่อน
มหาวิทยาลัยรามคำแหงจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
รู้ว่างวดนี้จะมา2 บน2ล่าง รอลุ้น
ได้หมายเลข1ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนเป็นผู้แทนสื่อมวลชน นักแสดง
เฮ้ย จะแตกบนล่างหรือเปล่า
นักร้องพิธีกรนางสาวพิมรตาเอี่ยมอุดมนะคะ
รอดตายแล้วรอดตายแล้ว
จะทำการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
งวดนี้ ไม่ออกนานแล้วนะ92เนี่ย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ไหนงวดหน้าอยากให้มีสายด่วนอีกไหมขอคนละเม้น
ได้หมายเลข5กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนางสาวรัชนีวัตถุผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายเงินฝากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
เอาผมก็ให้ในกลุ่มแล้ว แต่ตลอดชีพผมบอก ผมให้แอดมินบอกแล้วว่าให้มาดูหน้าเพจไม่มาดูก็แล้วแต่แล้ว
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เพราะผมให้แอดมินป้อนแล้วครับผมบอกแอดมินก็บอกแล้วว่าให้มาดูหน้าเพจซึ่งผมก็ลงให้ เพราะในกลุ่มตลอดชีพอะชอบดราม่าชอบด่าผมก็เลยไม่ลง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เนี่ย สายด่วนผมโพสต์ให้ด้วยเนี่ย
ได้หมายเลข6 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนายสมชายพิทยาวรเจริญผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่2
สายด่วนการบินไทย เนี่ย 2997 ลุ้นแม่ใครรู้ไว้เงียบไว้ผมจะลุ้นข้างบน
เป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
92 จริงๆด้วย ลุ้น
ได้หมายเลข2กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
9 ยังไหลนะ9 แรงจริง
ร้อยโทวโรดมสุจริตกุลผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
9 นี่มาแรงมาก
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
ผมว่า 2บน 2ล่างหรือเปล่า
กรรมการหมายเลข4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนางสาวปุญญาพรอุณาภาสผู้อำนวยการกองใหญ่กรมบัญชีกลาง
โอ๊ยตื่นเต้นจังเลย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะจะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ใครรู้เงียบๆไว้ครับเรามาลุ้น7กับ8ถ้าออก82นะเฮเลยนะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ
หรือ 27 ก็ได้
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลัก
ใครรู้แม่งเงียบๆไว้นะผมจะรู้
รางวัลที่1งวดวันที่1กุมภาพันธ์2566เลขที่ออก
เฮ้ยเลข7เฮ้ยเลข1เลขอะไรวะ
297411 297411
411ไอ้เบิ้ลจริงด้วยครับ มาไงวะเนี่ย
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่1งวดวันที่1กุมภาพันธ์ 2566 เลขที่ออก297411โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลเลขที่ถูก
1 8 ดับอนาถ ใครบอกผมว่า11มาวะมันออกจริงนะ
297410 297410 และ
<laughs> เดี๋ยวจะเลิกให้หวย11 มาจริงออกคือขี้ดิผมบอกแล้ว
297412 297412
ว่า